บางคราวยังเหมือนว่าเธออยู่ตรงนี้ เรื่องราวที่ดีก็ยังฝังใจ บางความทรงจำเก่าๆก็ยังงดงามไม่คลาย กระจ่างอยู่ข้างในเมื่อไรที่คิดขึ้นมา บางทียังคิดว่าเธออยู่ที่ไหน แล้วเคยหรือไม่ที่คิดเหมือนกัน คิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วยังทบทวนถึงมัน สิ่งดีๆกับคืนและวันของฉันและเธอ และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย
หนีหนีหนีไปสองคน พี่สาย
เพียงคิดถึงว่าเคยดี
พี่สายโทรหาแดงเหรอ ไม่เห็นมีเลยมี4646 นั่นไงอ้าวเหรอ
บางครั้งก็ยังชื่นใจ
แดงรู้ว่าแดงโทร
เก็บไว้แค่ความทรงจำ อยากเก็บเอาไว้แค่เพียงสิ่งดีๆ ถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ ถึงแม้ว่าเราจะห่างแยกคนละทางที่ไป ก็เป็นเพียงแค่ความสุขใจเมื่อคิดถึงเธอ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆและยังทบทวนถึงมัน และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่ หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่าเคย
ไม่มีหน้าที่ ซึ่งผมก็บอกว่าท่านครับ
มี
น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างหนทางไม่ดีนี่เขาถามหาใครคนแรกครับ
บางครั้งก็ยังชื่นใจ
ก็พวกท่านนะครับท่านครับอบตทั้งนั้นนะครับท่านครับแล้วใครโดนด่าคนแรกครับท่านครับ
แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ
ถ้าทำไม่ถูกใจฮะ ก็พวกท่านนะครับท่านครับ
อยากเก็บ
ผมถึงบอกว่าเราเพิ่งเริ่มต้นมาแค่
เอาไว้แค่เพียง
10 ปีต้นๆเราสามารถที่จะพัฒนาบ้านเมืองได้ไกลขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับท่านครับเห็นไหมฮะระบบมั้นมีไหมฮะ
ถึงวันนี มีแต่ความเหงาใจ
ก็ถึงบอกไหมฮะแล้วก็ คงไม่สายเกินไปนักนะครับ ที่ว่าผมจะแสดงความยินดีกับท่าน
เพียงบางครั้ง
นายกท่านรองนายกนะฮะ
ที่อาจจะ
ที่ค่าตอบแทนของท่าน
ยัง สงสั
ได้รับเพิ่มขึ้นนะครับ ท่านได้เพิ่มเยอะไหมครับชวนท่านคุยกันครับ
ย ว่าเธอเองจะเคยบ้างไหม
ท่านเลขา นายกนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์ก่อนเจอหลักสูตรเลขาท่านเลขาก็บอกว่าโอ้ไม่น่าขึ้นเลยนะครับ
ว่าเธอเองจะเคยบ้างไหม
40 บาท 50 บาทผมบอกว่าใจเย็นๆนะครับท่านครับมันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการปรับฐานแค่นั้นเอง
คิดเหมือนกัน
ยังไม่ใช่เป็นการขึ้นนะครับ เป็นการปรับฐานเงินเดือน ปรับฐานของค่าตอบแทน ในอนาคตก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมพอดีปลายปีที่แล้วได้มีโอกาสไปบรรยายที่สุราษฎร์ธานีของจังหวัดนครศรีธรรมราชเขามาอบรมที่สุราษฎร์ วันนั้นก็ได้ไปสักแก้วสองแก้วนะครับ ก็เลยกล่าวขอแสดงความยินดีกับท่านนายกท่านสมาชิกอบตล่วงหน้าด้วยค่าตอบแทนขึ้นแน่นอนนะครับ ภายในปลายปีนี้ วันนั้นมึนไปหน่อยนะครับท่านครับ ปรากฏว่าเดาถูกนะครับท่านครับ <laughs> และในอนาคตผมจะเดาอีก แต่วันนี้ไม่มึนนะครับท่านครับ ท่านรองนายกเนี่ยจะมีเลขานุการรองนายกอบตท่านเคยได้ยินไหมครับ ท่านแต่งตัวรอได้เลยนะครับ เชื่อหัวอบตนะครับท่านครับ เลขานุการรองนายกอบตมันจะมีมาเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง ถ้ามีรองสองคนก็อาจจะสองเนี่ยผมไม่เห็นตัวละ
ได้ใช้รักในวันนี้ นั่งดูหนังซึ้งซึ้งคิดถึงหน้าเธอทุกทีเป็นอย่างนี้ มาหลายวัน
ไม่เป็นผู้รับเหมาท่านก็เอานอมินีมาทำ ญาติโกโหติกาแทนเขาไป แล้วก็มีการจัดสรรปันส่วนอะไรกัน ก็เข้าใจอะว่าหนึ่งนะท่านมาจากการเลือกตั้ง แต่ละคนกว่าจะเข้ามาได้ก็ใช้เงินไม่ใช่น้อย อันนี้พูดความจริงนะ แต่ที่คนมาจากการเลือกตั้งมีคนดีมี แต่ถ้าให้ท่านยกมือนี่ ท่านอาจจะไม่กล้ายก ใช่ไหมแต่ถามว่าคนดีมีไม่มีนะ ไม่ใช่ไม่มี ผมพูดอย่างนี้เดี๋ยวกลายเป็นเสียหมดไม่ใช่ มีนะฮะ มี นายกมาจากการเลือกตั้งมีที่เขาเลือกตั้งแล้วก็ทำดีสร้างทำความดี จริงๆอ่ะมี แต่หายากไง ไม่ใช่ว่าไม่มีเดี๋ยวท่านอย่าหาว่าผมมีอคติ ก็นายกกับลูกศิษย์ผมนั่นแหละ ใช่ไหม แต่เวลาผมอยู่ข้างบนเนี่ยผมพูดได้ไง วันนี้ผมก็พูดได้ ผมจะว่าอะไรตำหนิท่านก็ได้ แต่เวลาวันหลังผมไปทางผมหน่วยจังหวัดท่าน ผมก็ต้องเดินก้มหัว ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ เราก็ต้องรู้จัก นะครับ ก็ยอมรับกันตรงๆนะว่าโอเคว่าส่วน ใหญ่ท่านมาจากทางต่างชาติ เพราะสมัยนี้เพื่อนผมสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านหมดเงินเท่าไหร่
ความจริงแสนไกล
หมดเงินประมาณ300,000 กว่าบาทยังไม่ได้เลยหัวละ 2,000 ไม่ได้